สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Tantawan Tarot นะคะสำหรับวันนี้มาทำ Pick a Deck อีกแล้วนะคะทุกคนก็จะมาทำในหัวข้อ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เขาแอบมีใจให้เราหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้มาทำในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tantawan Tarot สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะประจำนะคะ ที่เข้ามาฟังเป็นประจำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันเช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้นะคะก็มีตัวเลือกมาให้ทั้งหมด 3 กองค่ะ กองแรกเป็น สีเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่สับปะรดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสีเหลืองสับปะรดนะคะ พี่กองที่ 1 กองที่ 2 เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่สีแดง แล้วก็กองที่ 3 มะเขือนะคะ ใครชอบกินมะเขือก็มะเขือสีม่วงนะคะ ในหัวข้อนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขามีใจให้เราหรือเปล่านะคะ มาเลือกกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ขออัญเชิญตัวอื่นไปอยู่ที่อื่นก่อนนะคะ กองที่1สับปะรดนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์ดูพลังงานก่อนนะคะว่า คนที่เลือกพี่สับปะรดในกองที่1นะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้ก่อนจะไปถึงไคลแม็กซ์ที่เราถามกันนะคะ พลังงานโดยรวมของคนที่เลือกสับปะรดเป็นอย่างไรนะคะ ทำไมเราสับไพ่แบบคนอื่นไม่เป็นนะที่แบบเขา สับกันด้านข้างเนี่ย ทำไมเราสับไม่ได้ เราต้องสับเหมือนไพ่ป๊อกเด้ง <laughs> ถึงจะได้ ค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานนะคะของคนที่เลือกสับปะรดนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Ace of Wands นะคะ 6 ถ้วย แล้วก็ 7 ถ้วย 8 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็น 6 ไม้เท้านะคะ พลังงานโดยรวมของคนที่เลือกกองสับปะรดนะตอนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าคุณพยายามจะ ตัดหรือลืมปัญหาอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือความรักครั้งเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ บางคนก็เป็นคนค่อนข้างคิดเยอะนะคะ แล้วก็บางคนก็เป็นคนที่ คิดวกไปวนมาสับสนนะคะ เลือกไม่ได้หรือบางคนก็จะเป็นคนที่ ตัดขาดได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็โฟกัสถึง พลังงานในอนาคตนะคะ อยากมีสิ่งที่ดีนะคะ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ อยากเจอผู้ชายที่ดีนะคะ แล้วก็อยากเจอออกแนวแบบเจ้าชายขี่ม้าขาวนะคะ เป็นราชรถมาเกย เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตที่คุณต้องการมากขึ้นนะคะ โดยพลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่เลือกสับปะรดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไร คนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรอยู่บ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรอยู่นะคะ หรือเขามีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ เขาเป็นอย่างไรอยู่สถานการณ์ของเขาปัจจุบัน ก็มีพลังงานออกมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนก็เป็นคนต่างชาตินะคะ อยู่ไกลนะคะ อาจจะไม่ได้เจอกันในช่วงนี้นะคะ มีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามานะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็เป็นคนที่ จะเป็นการทำงานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำให้คุณและเขานะคะ ไม่ค่อยได้ พบปะพูดคุยหรือเจอกันนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เขายังคงสงบนิ่งนะคะ ไม่ค่อยจะแอคชั่นอะไรเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าพลังงานของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีเรื่องปวดหัวเรื่องสับสนนะคะ เรื่องงานโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนดูแลสั่งการ เขาอาจจะต้องใช้ความคิดความสามารถมากมายทีเดียวนะคะ เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ ที่จะได้เจอคุณพบปะคุณนะคะ แล้วก็เขานะคะเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่ ชอบแบ่งปันช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ หรืออีกบางอย่างก็แปลได้ว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแอคชั่นอะไรมากนัก เขาต้องการให้คุณแสดงออกมากกว่านี้นะคะ ให้เขาเห็นว่าคุณ มีใจให้เขา คุณชอบเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาถึงจะแสดงออกหรือว่าแสดงกลับมาหาคุณนะคะ ค่ะ ก็สถานการณ์เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ช่วงนี้ แล้วถามต่อนะคะว่าแล้วคนคนนี้ค่ะที่คุณคิดถึงเนี่ยค่ะ เขาแอบมีใจให้คุณหรือเปล่านะ ก็เข้าคำถาม Secret นะคะของเรา คนนี้ที่คุณแอบชอบอยู่ในใจที่คุณคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เขามีความแอบชอบคุณกลับมาหรือไม่นะคะ โอ้มรึกกึกกึ๋ยมรึกกึกกึ๋ยจะบอกว่า แม่หมอลืมเลือกว่าจะเลือกกองไหนดี แต่แบบน่าจริงๆน่าจะต้องเลือกก่อน เพราะว่าแม่หมอก็โสดอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือเปิดมาแล้ว1กองก็เลย ลำเอียงในการที่จะเลือกนะคะ ค่ะ แอบชอบเราไหมนะQueen of Cups นะคะ 6 ดาบค่ะ แล้วก็ King ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Page ไม้เท้านะคะ เด็กไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Empress ค่ะ ถ้า ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็แสดงว่าเขา ค่อนข้างมีใจนะคะ แล้วก็ชอบคุณ พอประมาณเลยระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีหน้าที่การงานนะคะ มีสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องทำที่เขาจะต้องโฟกัสก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคนคนนี้ ถ้าหากเขาคิดจะมีใครสักคน หรือเขาคิดจะมีครอบครัวความรักนะคะ เขาต้องการผู้หญิงที่จะมาเป็นแม่ของลูกของเขาเลยนะคะ เขาต้องการให้คนคนรักของเขานะคะ มาอยู่แบบสุขสบาย อยู่อย่าง เพียบพร้อมที่สุดนะคะ เขาอยากดูแลคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นคนคนนี้ที่ถามว่าเขามีใจให้คุณไหมที่คุณแอบคิดถึงนะคะ เขามีใจให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าอาจจะ ช้านิดนึงถ้าจะรอให้เขา action นะคะ ถ้าอยากให้เขารู้ว่าเขาชอบนะคะ เราก็สามารถบอกได้นะคะ ก็เป็นไปประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ ขออนุญาตไปต่อในการเปิดไพ่กองถัดไปนะคะ กองที่2เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ จริงๆเราควรมีไพ่หลายๆสำรับนะคะ แต่ว่า ยัง รอก่อน บริจาคได้นะคะ ใครอยากบริจาคไพ่ ไพ่ชุดหนึ่งก็หลายบาทเลยทีเดียว ค่ะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไร ขอดูสถานการณ์ของเพื่อน ที่เลือกกองสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ กองที่2นะคะ พี่สตรอเบอรี่ สถานการณ์พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ คนที่เลือกกองนี้ Strength นะคะ 4 เหรียญ Page of Wands นะคะ 7เหรียญนะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ คน พลังงานของเพื่อนกลุ่มเลือกสตรอเบอรี่นี้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เด็ดเดี่ยวมีความสามารถนะคะ เอาตัวรอดด้วยตัวเองนะคะ สามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เป็นคน คิดรอบคอบนะคะ หรือ อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้เงินเป็นนะคะ ระมัดระวังนะคะ เป็นคนมองการไกลหาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานโดยรวมของกลุ่มสตรอเบอรี่นะคะ ค่อนข้างดีนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงหรือว่าขี้หวงก็เป็นได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีคิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจตามสไตล์ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็แต่ว่าคุณรู้จักมองการไกลรู้จักใช้เงินประหยัดระมัดระวังนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ เป็นแม่ศรีบ้านศรีเรือนได้อย่างดีนะคะ ถ้ามีลักษณะนิสัยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้ เขาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ มาดูกันค่ะ คนคิดถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่เหมือนกองเมื่อกี้เลย Knight of Cup นะคะ 3ไม้เท้าค่ะ แล้วก็1เหรียญค่ะ Page of Pentacles นะคะ เป็นเด็กเหรียญไม่ใช่1เหรียญนะคะ Page of Cup นะคะ แล้วก็ เป็น8ดาบค่ะ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนรูปงามนะคะ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตานะคะ เป็นคนที่มองการไกลเหมือนกันกับคุณนะคะ เป็นคน ที่ ลักษณะเด็กกว่าคุณนะคะ ส่วนใหญ่หรือไม่ก็ถึงจะมีอายุแล้ว แต่ก็มีลักษณะที่ยังหน้าเด็กหรือนิสัยเด็กนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงคะ เป็นคนที่ ยังไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องในชีวิตเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากมีความรักที่จริงจัง แต่ว่าตัวเขาอาจจะยังไม่ได้อยากจริงจังขนาดนั้นนะคะ จนบางครั้ง อาจจะทำให้อีกฝ่ายนะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ หรือไม่ก็พลังงานคนของคุณนะคะ เขาอาจจะชอบชีวิตที่เป็นแบบแฮปปี้ลันลา ยังไม่ชอบ สิ่งต่างๆที่จะมาทำให้ชีวิตเขากดดันหรือว่าตึงเครียดนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ พลังงานในส่วนของคนที่คุณคิดถึงอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อมาถึงคำถามไคลแม็กซ์ล่ะคะ ที่ถามว่าแล้วเขามีใจให้คุณไหมนะคะ มาดูกันค่ะว่า พี่ที่เลือกสตรอเบอรี่หรือทุกๆคนนะคะ ว่าคนคนนี้เขามีใจให้คุณไหมคะ ขออนุญาต น้องหมาเห่าอะไรกันไม่ทราบค่ะ เสียงดังรบกวนนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ 10 เหรียญค่ะ 5 ดาบนะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ โอ้ X of Cups นะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ มองว่า คนที่เลือกสตรอเบอรี่นะคะ จุดพลุเลยค่ะ ตบมือ Happy Ending นะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขามีใจให้คุณเป็นอย่างมากนะคะ เขาชอบคุณหลงไหลคุณ แล้วก็อยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ แล้วก็มองถึงอนาคตการมีครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ แม้บางครั้งนะคะ อาจจะมีเรื่องต่างๆระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ แต่เขาก็จะมองผ่านอุปสรรคต่างๆตรงนั้นไปนะคะ เขามองถึงอนาคตอันกว้างใหญ่ที่คุณและเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ และเขาก็พยายามที่จะ action ต่อไปนะคะ เพื่อให้คุณกับเขามีความรักที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันนะคะ happy ending มากเลยค่ะสำหรับคนที่คิดถึงกองนี้นะคะ ดีใจด้วยสำหรับคนที่เลือกพี่สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ กองที่ 3 คนที่เลือกพี่มะเขือจะเป็นอย่างไร จะ happy เหมือนกองสตรอเบอรี่ไหมนะคะ ไปดูกันค่ะ พี่มะเขือกองที่ 3 นะคะ ใครเลือกพี่มะเขือมาดูกันค่ะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อน ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หนาวกันแล้วหรือยังนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ต่างๆนานา ตอนนี้ อยู่หมอช่อง Tantawan อยู่ที่พิษณุโลกนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ใครที่อยู่ที่ไหนอุณหภูมิเป็นอย่างไร คอมเมนต์คุยเล่นๆกันได้นะคะ ก็ว่างจะเข้าไปตอบนะคะ ค่ะ มาดูพลังงานของคนที่เลือกกองพี่มะเขือกันนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของคนกลุ่มนี้เป็นอย่างไรนะคะ ใบแรก 3 เหรียญค่ะ พลังงาน โอ้ 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 2 เหรียญค่ะ แล้วก็ 1 เหรียญนะคะ แล้วก็ Strength นะคะ พลังงานโดยรวมของกลุ่มคนที่เลือกพี่มะเขือนะคะ คุณนะคะมีการขบคิด ครุ่นคิดหาที่ปรึกษาหรืออาจจะกำลังพยายาม หมุนเงินนะคะทำให้เงินนะคะมันงอกเงยขึ้นมานะคะ โดยการใช้ความสามารถของคุณโดยช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะ อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นการโฟกัสในเรื่องงานนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ หาที่ปรึกษาอาจจะกำลังหาที่กู้เงินหาเงินก้อนนะคะ เพื่อมาพยุงธุรกิจหรือมาทำธุรกิจครอบครัวธุรกิจครัวเรือนให้มีความเจริญรุ่งเรืองหรืออยู่ต่อไปได้นะคะ แอบมีความวิตกกังวลนะคะในเรื่องงานเรื่องต่างๆภายในครอบครัวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ยัง ถือว่าพอไปได้นะคะสำหรับที่พลังงานของคนกองที่เลือกมะเขือนะคะ ค่ะ แล้วมาดูพลังงานของคนที่คุณคิดถึงตอนนี้กันดีกว่าค่ะว่าพลังงานของคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตอนนี้ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ Justice นะคะ The High Priestess นะคะ10ถ้วย7ถ้วย แล้วก็10เหรียญค่ะ อารมณ์เหมือนว่าพลังงานคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะเขาจะเป็นคน ข้าราชการก็เป็นได้นะคะทำงานในตำแหน่งที่ผู้พิพากษาอัยการหรือทนายความหรือเป็นคนที่ให้ที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่นะคะคนที่คุณคิดถึงบางคนก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ลึกลับหรือเป็นไปได้อีกในหนึ่งนะคะคนที่คุณคิดถึงณตอนนี้เขามีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วหรือไม่ก็เขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์พราวนะคะเป็นคนมีตัวเลือกเยอะเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่ฮอตนะคะแล้วก็เหมือนคุณก็ไปแอบชอบเขาไปแอบปลื้มเขาเนื่องจากหลงไหลในเสน่ห์ที่เขามีนะคะคนที่คุณคิดถึงจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะแปลอีกในหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ take care ดูแลคนอื่นได้ดีมากนะคะหรือเป็นคนที่ชอบใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัวก็เป็นได้นะคะเป็นคนไม่ชอบสังสรรค์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นคนมีทรัพย์นะดูแล้วเนี่ยออกจะเป็นสายเปย์คุณคิดถึงสายเปย์อยู่ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วมาดูต่อนะคะสำหรับคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะเขาแอบมีใจให้คุณไหมนะจะกองนี้จะ happy ending ไหมนะ มาลุ้นกันนะคะว่าพี่มะเขือค่ะคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เขามีใจให้คุณหรือเปล่าค่ะมาดูกัน โอ้ The Hermit ก็มานะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะแล้วก็ The Judgment นะคะ Judgment นะคะไม่ใช่ The Judgment Page of Wands นะคะแล้วก็ Oh my god <laughs> 10 ดาบค่ะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในขณะนี้นะคะเขามีใจให้คุณไหมนะคะบอกเลยว่า no อันนี้ฟันธงเลยค่ะว่า no เขายังอยากอยู่นิ่งๆนะคะไม่ได้คิดเรื่องของความรักนะคะเขายังมีปมเรื่องราวในอดีตนะคะเนื่องจากว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจอกหักในเรื่องของความรักนะคะหรือไม่ก็อาจจะยังมีแผลเก่าที่มันเจ็บลึกบาดลึกในใจนะคะแล้วก็เขาคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอะเชื่อในเรื่อง วาสนาพรหมลิขิตหรือโชคชะตานะคะเขาจะ ไม่ดิ้นรนนะคะ ไม่ฟันฝ่าเพื่อจะให้ไปพบ คนคนนั้นนะคะ เขาเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเขามีคู่แท้หรือมีคู่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาจะให้ โชคชะตาหรือพรหมลิขิตเนี่ยพาเขาไปเจอมากกว่านะคะ คนคนนี้สรุปก็คือคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขายังไม่ได้มีใจให้คุณนะคะ หรือไม่แน่นะ คุณอาจจะไปแอบชอบคนที่คุณแบบ ยังไม่รู้จักหรือเขาไม่รู้จักคุณหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับคนที่เลือกกองมะเขือนะคะ ยังไงก็ เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำ Pick a Deck หัวข้อใหม่ให้เลือกนะคะ เผื่อจะได้ happy ending มากกว่านี้สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับช่อง Tantawan Tarot วันนี้ บ๊ายบาย